ผู้น้อยๆหนึ่งคือแบกความลับ ตอนนี้แม่แตนอยู่โรงพยาบาล
เนี่ย
มื่นแขนหัก
ต้องชอบผู้ชาย
ก็ <laughs> โทรไปหาแม่แล้วพรุ่งนี้ต้องได้ผ่านะคะแม่แตน แล้วยางหาหมอเฮ็ดของหวานว่าซั่น โทรไปหาแล้วเมื่อกี้ แขนหัก แม่แตนค่ะแม่แตนแม่ย่านี่ไหม แม่ย่าพี่แอนนี่ไหม แล้วแขนหัก สวัสดีค่ะขอแม่แตนหายไวพรุ่งนี้แม่ผ่าประมาณช่วงบ่ายโมง ผ่ากับ มันบวมขึ้นเนาะ แล้วเอาขอมืออันนี้รับ หืม อ่า
เพื่อจะ
สับสนซื้อเออซื้อคือกันเนาะแม่ ขอบคุณดอกดอกจำปาติจวง ลีลาวดีติ
ลีลาวดี นอกจากปาลาว
แม่ยาแม่ยา แขนหักเมื่อกี้แม่แม่พี่แอนกับเขาโรงพยาบาลบัดนี้แม่ยามาเขาโรงพยาบาลอีก ก็เป็นห่วงค่ะ คุณบอยเอ่อสามีของดิฉันพอดีอยู่ที่บ้านค่ะก็ไม่ได้มาด้วยเพราะว่าคือแอนมีงานอยู่โซนกรุงเทพคนเดียว สามีก็ยังไม่ได้มาคือจะบินมาพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ไปถ่ายรายการหมอลำไอดอลด้วยกันค่ะ ก็เลยไม่เห็นสามี ค่ะ แล้วก็พอเล่นคอนเสิร์ตวันที่สิบเจ็ดนะคะที่ตลาดลองมาซีเออร์นะคะสมุทรปราการเสร็จก็หลังจากดิฉันไปงานที่งานที่ร้านอีสานลำเพลินเสร็จก็จะกลับตีรถกลับด้วยกันค่ะ สิบแปดก็มีงานที่สารคามด้วยกันค่ะเอามาบอกคือเจมิงเถอะ
เราอยู่คนที่ไม่
ใช่ สามีก็ทำงานที่ที่สารคามอยู่ค่ะช่วงนี้ก็เขาก็ทำฉากทำวงคือเตรียมที่จะเปิดวงอะค่ะ ก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้ตามติดแต่ถ้าเกิดเขาว่างเขาก็มาเขาก็มาด้วยกันค่ะมาด้วยกัน ถ้าเกิดว่างเขาก็จะมามาด้วยกันมาด้วยกันตลอดแหละตัวติดกันไม่ได้ห่างกันสักที ใช่ค่ะอันนี้ก็เวลามาไลฟ์ก็จะเห็นคนเดียวด้วยเพราะว่าสามีไม่ได้อยู่อยู่คนละที่กันแต่ว่าก็โทรหากันตลอดค่ะ ก็ ก็ความเป็นสามีภรรยากันค่ะต้องโทรหากันตลอดอยู่แล้วคือมีอะไรก็รายงานตลอดค่ะ